ประวัติซ้ายดารา ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิม ตะวันฉายนะครับถือเป็นนักสู้ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการถือครองแชมป์ประเทศไทยครับรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ไปจนถึงแชมป์โลกเฟเธอร์เวทมวยไทยในวันแชมเปี้ยนชิพ สวัสดี เอฟ ซี แฟนมวยครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดติดตามครับไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราสถานีมวยไทยครับตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับมีชื่อจริงว่าณรงค์ศักดิ์แก้วมาลาชื่อเล่นชื่อน้องกันเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตะวันฉายชกที่ลุมพินีครั้งแรกนะครับเขามีอายุ สิบสี่ ปีใช้ชื่อว่าจตุคามเพชรรุ่งเรืองปัจจุบันตะวันฉายมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับน้ำหนักขึ้นชก เจ็ดสิบ กิโลกรัมหรือราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ปอนด์ตะวันฉายมีบิดาชื่อบุญส่งนะครับมารดาชื่อนางทันชนกมีพี่น้องทั้งหมด สาม คนบ้านเกิดอยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอเมืองบางละมุงจังหวัดชลบุรีเรียนมัธยมที่โรงเรียนเมืองพัทยาเก้าครับวัดโพธิสัมพันธ์นอกเหนือจากการชกมวยตะวันฉายมีงานอดิเรกคือการเลี้ยงไก่ชนครับตะวันฉายใช้ชื่อจตุคามเพชรรุ่งเรืองครั้งแรกตอนอายุ เจ็ด ขวบในการชกพิกัดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลกรัมครับครูมวยคือคุณครูอนันต์เปี่ยมปื้มค่าตัวชกมวยครั้งแรกรวมทิปจากนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าตะวันฉายต่อยในผับในบาร์ก็ได้ราวๆแปดร้อยบาทครับแล้วก็ค่าตัวชกมวยไทยห้ายกในประเทศไทยเนี่ยช่วงพีคๆของตะวันฉายเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทถึง สองแสนห้าหมื่น บาทครับส่วนค่าตัวชกวันแชมเปี้ยนชิพครั้งแรกนะครับตะวันฉายเปิดเผยว่าได้ราวๆสัก สี่แสนห้าหมื่น บาทค่าตัวชกวันแชมเปี้ยนชิพปัจจุบันอ้างอิงจากไฟต์ป้องกันแชมป์กับจามานยูทูฟอฟนะครับตะวันฉายได้ค่าตัวที่ สี่ ล้านบาทครับโดยไม่รวมโบนัส หนึ่งจุดเจ็ด ล้านก็ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วครับจาก แปดร้อย ในวันนั้นสู่ สี่ ล้านในวันนี้ครับตะวันฉายเข้าสู่ชายคาพีเคด้วยการทาบทามจากไอดอลของเขาณขณะนั้นครับนั่นก็คือนายนนทสิทธิ์เพชรน้ำทองหรือว่าพระจันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับจากการที่ตะวันฉายขอมาอยู่ด้วยนะครับก็จึงจับฟัดจับถูให้เสียแขกครับเจ้าของค่าย พีเค ซื้อตะวันฉายนะครับมาอยู่ด้วยตะวันฉายนะครับก็มาเปิดเผยภายหลังหลังจากที่มีค่าตัวเงินแสนแล้วว่าเขามีนักชกในดวงใจครับนั่นก็คือพระจันฉายอย่างที่เราบอกไปเมื่อข้างต้นและอีกคนครับก็คือโคตรมวยสารคามแสนชัยครับซึ่งตอนนั้นครับแสนชัยเองก็มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกแล้วส่วนเทรนเนอร์ของตะวันฉายครับณปัจจุบันมีอยู่สองคนด้วยกันนะครับนั่นก็คืออาจารย์สมหวังครับหรือว่านายสมหวังมาทองและก็ครูปุ๋ยนะครับสุเทพนนครซึ่งครูปุ๋ยเองก็จะเป็นคนที่ train หมัดให้และก็ในเรื่องของชั้นเชิงมวยไทยนั่นก็คืออาจารย์สมหวังและก็ความเก่งกาจแบบเก่าของเขาครับที่ซึมซับมาจากค่ายมวยเพชรรุ่งเรืองนั่นเองครับไฟประทับใจของตะวันฉายครับคือการที่เขาสามารถเอาชนะกุหลาบดำสจเปียกอุทัยได้ถึงสามครั้งนะครับโดยไฟที่ประทับใจมากๆก็คงเป็นไฟที่มีเดิมพันสูงถึงหกล้านแล้วครับเจอกันในวันที่เก้าพฤศจิกายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับซึ่งภาคนั้นต้องบอกว่าเบียดกันจนวินาทีสุดท้ายจริงๆครับส่วนผลการแข่งขันตะวันฉายครับสามารถชนะไปได้แล้วก็ถือว่าเป็นไฟท์ที่เปิดศักราชเลยเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยกุหลาบดำเองก็พีคเหมือนกันนะครับโดยความที่กุหลาบดำนะครับเพิ่งได้ยอดมวยถ้วยพระราชทานมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ขึ้นศักราชครับก็อย่างที่บอกครับเสร็จตะวันฉายไปและตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมคนนี้แหละครับก็ได้ยอดมวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาครองด้วยครับไปดูในเรื่องของความฝันของเจ้ากันตะวันฉายที่เคยตั้งเป้าเอาไว้นะครับตะวันฉายนะครับก่อนหน้าก็ตั้งเป้าบอกว่าผมอยากจะเป็นยอดมวยเงินแสนซึ่งเขาก็เป็นได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและนะครับอีกหนึ่งความฝันเขาต้องการที่จะไปชกต่างประเทศครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เขาก็ไปชกต่างประเทศได้แบบสบายๆเลยถ้าเอาแค่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าเจ้าตัวนั้นมาได้เกินฝันแล้วครับและนี่ก็คือประวัติของเจ้ากันตะวันฉายครับซ้ายทองคำโกลเด้นบอยหรือว่าซ้ายดาราซึ่งเขาคือหนึ่งยอดขุนพลครับนักมวยไทยที่ดีที่สุดแห่งยุคปัจจุบันเลยครับไปดูเส้นทางนะครับก่อนที่จะเป็นแชมป์เฟเธอร์เวทมวยไทยของตะวันฉายกันว่าเขาสามารถเอาชนะใครมาได้บ้างนะครับก่อนที่จะถึงแชมป์เขาเข้ามาใน ONE ครับมาเจอกับชอนเครซี่เขาก็ชนะน็อกชอนเครซี่ในยกที่สองแต่ว่าไฟท์ที่สองในศึกแบทเทิลกราวด์นะครับเขาก็ไปแพ้คะแนนให้กับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องแบบไม่เอกฉันท์ซึ่งแน่นอนครับว่าสิทธิชัยนี่เก๋ากึกเก๋าเกมเหลือเกินหลังจากนั้นครับเขาก็กลับมาได้ครับโดยการเอาชนะน็อกเสมาเพชรแฟร์เทคในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับแล้วก็เริ่มทำฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆโดยชนะนิคาร์ลาเซนครับในปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันและต่อมาเขาเองก็เหมือนได้ขึ้นลิฟต์แล้วครับเพราะว่าฝีมือในเมืองไทยนะเขาพิสูจน์มาหมดแล้วครับเขาก็จะได้จัดมาเจอกับเพชรมรกตเพชรยินดีคาเดมี่ครับตอนนั้นเป็นการชิงแชมป์ที่เพชรมรกตถือครองอยู่ครับในศึกวันหนึ่งหกหนึ่งและก็เป็นทางตะวันฉายครับที่สามารถชนะเพชรมรกตได้เมื่อครบห้ายกและนี่ก็คือประวัติของเจ้ากันตะวันฉายนะครับจากอดีตถึงปัจจุบันแบบคร่าวๆครับแฟนมวยอยากให้เราทำประวัตินักมวยคนไหนคอมเมนต์มาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราแล้วเจอกัน อี พี ต่อไปครับว่าจะเป็นประวัติของนักชกคนไหนกดติดตามเอาไว้นะครับไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากเราแน่นอนพอกันคลิปต่อไปครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุขทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ